สวัสดีครับพี่น้องยินดีที่ได้พบพี่น้องในคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเตรียมพระพรให้แก่พี่น้องเรียบร้อยแล้วพระเยซูได้ซื้อพระพรให้แก่พี่น้องแต่พี่น้องต้องเตรียมตัวของพี่น้องที่จะรับพระพรโดยการพัฒนาความเชื่อและนำสิ่งที่พระองค์สอนไปปฏิบัติพระพรของอับราฮัมนั้นจะนำความสำเร็จสุขภาพที่ดีความชื่นชมยินดีการได้รับเลื่อนขั้นและประตูที่เปิดออก พระคุณและความโปรดปรานของพระเจ้าจะมาอยู่กับพี่น้องฟังคำสอนดีๆนะครับและนำไปปฏิบัติขอพระเจ้าอวยพรครับ
ผมอยากจะสอนสั้นๆเรื่องคำแนะนำในการรับใช้นะครับ ว่าเราควรจะมีความคิดอย่างไรนะครับเมื่อหลายเดือนมาแล้วพระเจ้าพูดกับผมคำสอนนี้ไว้แล้วก็จดไว้เขียนไว้ หลายเดือนแล้วแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสมาแบ่งปันในวันนี้นะครับในภาษาอังกฤษพูดอย่างนี้ในในข้อแนะนำในการรับใช้เนี่ยภาษาอังกฤษบอกว่า Are you in control of everything ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่า เรานี้ท่านเนี่ย สามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ไหม ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเราหรือเปล่า นะครับ เรา มีโอกาสรับใช้กับคนมากมายซึ่งมีการศึกษาสูงหรือว่าเป็นคนที่อาจจะจบปริญญาตรีปริญญาโทหรือเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวแล้วก็เก่งมากๆในระบบของโลกอาจจะเป็นผู้จัดการหรือหลายคนเนี่ยอาจจะจบ เอ็ม ดิฟ มาจบปริญญาโทศาสนศาสตร์หรือมีความสามารถเคยทำโบสถ์มานานหรือเคยเป็นผู้ที่มีความสำเร็จในชีวิต และคนที่เป็นคนที่ฉลาดหรือมีความเก่งกาจมีการศึกษาสูงเนี่ยมักจะมีความคิดว่า ทุกอย่างเนี่ยฉันเก่งฉันสามารถ ควบคุมสถานการณ์ได้ เขาก็ คิดว่า ไม่ว่าจะ คุยกับคนคุยกับแขกหรือว่านำคนมาหาพระเจ้าหรือสร้างคริสตจักรหรือวางแผนต่างๆเนี่ยเขาก็จะคิดอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยเก่งพอที่จะควบคุมสถานการณ์ได้หมดและทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นทำให้ผู้รับใช้หลายคนท้อแท้ อ่อนใจ และเหนื่อยแล้วก็เจ็บป่วยอาจจะเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆหรืออาจจะขนาดเป็นมะเร็งไปเลยเพราะว่าไอ้ความที่ท้อแท้เหนื่อยก็เปิดประตูในชีวิตให้มารนั้นมันมาโจมตีได้ ดังนั้นการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราจะต้องเข้าใจถึงหัวใจของผู้รับใช้จริงๆว่าความคิดที่บอกว่าฉันควบคุมสถานการณ์ได้หมดเนี่ย จริงๆมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า และเราจะ ปฏิบัติตัวอย่างไรในการรับใช้ของเรานะครับโดยเฉพาะผู้รับใช้ใหม่ๆที่เป็นเด็กๆหรือผู้รับใช้ เข้ามาในวงการรับใช้ใหม่ๆเนี่ยมักจะพึ่งพาตัวเองมากๆเลยนะครับ เมื่อเมื่อมีความคิดแบบนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งไม่ผิดอะไรที่เราจะต้องเข้าใจสถานการณ์เข้าใจสิ่งแวดล้อมเข้าใจสิ่งต่างๆแต่ว่ามันเกินไปก็คือว่าพอเขารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างคราวนี้พระเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในความคิดเขาแล้ว เขาก็ไม่ต้องการพึ่งพระเจ้าอีกต่อไปเขาก็ใช้ความสามารถของตัวเองแล้วพอเลยไปอีกระดับหนึ่งก็คือใช้วิธีการของมนุษย์เข้ามา ใช้วิธีการของโลกเข้ามาสร้างอาณาจักรของพระเจ้าเพราะว่าตอนนี้ใช้กำลังของตัวเองเพราะว่าเขาคิดว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้า ในความเป็นนายแพทย์ผ่าตัดสมองเนี่ยนะครับ แน่นอน การที่ผมจะทำงานผ่าตัดสมองได้ผมก็ต้องรวบรวมข้อมูลให้มากที่สุดว่าคนไข้มีอาการยังไง คนไข้นั้น ตรวจร่างกายเป็นอย่างไร เอ็กซเรย์เป็นอย่างไร เอ็ม อาร์ ไอ เป็นอย่างไร รวบรวมข้อมูลให้มากที่สุดที่จะมากได้ เพื่อจะ ทำการวินิจฉัย และหลังจากวินิจฉัยเสร็จก็วางแผนการผ่าตัดว่าจะเข้าไปตรงไหนผ่าอย่างไร จะผ่าใช้ตะปูใส่ไหมหรือจะทำอย่างไรอันนี้มันเป็นนิสัยหรือเป็นการถูกฝึกมาในโรงเรียน และแน่นอนเมื่อตอนผมรับใช้พระเจ้าใหม่ๆผมก็เป็นคนแบบนั้นในการรับใช้เหมือนกันคือผมจะต้องหาข้อมูลให้มากที่สุดวินิจฉัยเองทำเองแล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งพอที่จะสร้างอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นการรับใช้ในระยะหลายปีแรกก่อนผมมาพบไฟเนี่ยผมเหนื่อยมาก แล้วผมก็ผิดหวังหลายครั้ง แล้วผมก็ไม่ค่อยอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้ามากเท่าที่ควร ที่จริงแล้วปากอธิษฐานน่ะแต่ใจเนี่ยพึ่งพาตัวเองเพราะคิดว่าตัวเองเก่งเพราะรวบรวมข้อมูลศึกษาเยอะเข้าใจอะไรต่างๆนะครับใช้ความคิดของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ใช้อารมณ์ของตัวเองในการรับใช้พระเจ้า หาข้อมูลให้มากที่สุดที่จะมากได้พยายามที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆให้มากที่สุดที่จะมากได้และคิดว่าทำเองดีที่สุดแล้ว ที่จริงแล้วเราจะต้องเข้าใจว่า ไม่ผิดอะไรที่เราจะมีข้อมูล เราต้องเข้าใจว่าไม่ผิดอะไรที่จะต้องทำงานหนักและทำให้ดีที่สุดที่จะดีได้ แต่ถ้าเราทำแค่นั้นนะครับแล้วไม่สมดุล ชีวิตการรับใช้ของเราจะเหนื่อยมากและในที่สุดเราจะท้อใจและพระเจ้าจะ อาจจะตีสอนเราให้ถ่อมใจลงเพราะเราเริ่มเย่อหยิ่งจองหองพึ่งพาตัวเองผมจะอ่านข้อพระคัมภีร์หลายตอนให้เห็นว่า ไม่ผิดอะไร ที่เราจะต้องทำดีที่สุดที่จะดีได้ ทุ่มเทให้มากที่สุดที่จะทุ่มเทได้ หาข้อมูลให้มากที่สุดที่จะมากได้ และมา เข้าใจสถานการณ์ให้มากที่สุดที่จะเข้าใจได้ไม่ผิดอะไร แต่ว่ามันไม่พอ เรา ที่มันไม่พอเพราะว่าพอเราถึงจุดนั้นนะครับเราจะเริ่มคิดว่าข้าพเจ้าเก่งพอที่จะ ควบคุมและ dictate ก็คือว่ากำหนดสถานการณ์ในชีวิตในอนาคตได้เพราะฉันเนี่ยรู้หมดทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างและฉันเก่งมากๆในหนังสือพระคัมภีร์ผมจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษและเป็นภาษาไทยที่ต้องอ่านสองภาษาเพราะว่าภาษาไทย แปลออกมาแล้วมันไม่ตรงความหมายจริงๆทำให้อ่านแล้วคนที่ศึกษาพระคัมภีร์ภาษาไทยเนี่ย ไม่เข้าใจหัวใจของพระเจ้าจริงๆในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อสิบสองพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษบอกว่า so it is with you since you are eager to have spiritual gifts try to excel in gifts that build up the church ภาษาไทยแปลมาบอกว่าท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นเมื่อท่านกำลังขวนขวายของประทานจากพระวิญญาณก็จงพยายามเพิ่มพูนสิ่งที่จะทำให้คริสตจักรเจริญขึ้น ถ้าเทียบภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับความหมายคำพูดสุดท้ายเนี่ยผิดเป็นคนละเรื่องเลย ความหมายในภาษาอังกฤษ บอกว่า try to excel in gifts that build up the church หมายความว่ายังไงหมายความว่าให้เราพยายามสุดความสามารถที่จะทำให้ดีที่สุด ในการใช้ของประทานที่มีอยู่ในการสร้างคริสตจักร พระคัมภีร์ภาษาไทยไม่ได้บอกว่าทำดีที่สุดบอกว่าจงพยายามเพิ่มพูนสิ่งที่จะทำให้คริสตจักรเจริญขึ้นฟังแล้วมันงงมากเลยเพิ่มพูนไม่ใช่เพิ่มพูนนะครับทำดีที่สุด excel excellent เข้าใจคำว่า excellent ใช่ไหม excellent คืออะไรครับทำดีที่สุด อาจจะคำว่าทำดีที่สุดไม่ได้หมายความว่าสมบูรณ์นะ คืออาจจะไม่สมบูรณ์เพราะเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่พระเจ้าเราไม่ใช่พระเยซูแต่เราทำดีที่สุด เต็มกำลังความสามารถของเราในหนังสือสองโครินธ์บทที่แปดข้อเจ็ดบอกว่า but just as you excel in everything in faith in speech in knowledge in complete earnestness and in your love for us see that you also excel in this grace of giving ภาษาไทยแปลออกมาบอกว่าดังนั้นเมื่อพวกท่านมีทุกสิ่งอย่างเหลือล้น คือมีความเชื่อ มีฝีปากความรู้และการกระตือรือร้นและความรักที่เรามีต่อท่านท่านทั้งหลายก็จงมีคุณความดี นี้อย่างเหลือล้นด้วย แปลออกมาแล้วมันไม่ตรงกับภาษาอังกฤษเลยนะครับผมสงสารคนไทยเวลาอ่านภาษาไทยเนี่ยความหมายที่พระเจ้าพูดในพระคัมภีร์มันคนละเรื่องกันเลยความหมายจริงๆผมแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังจากภาษาอังกฤษ และท่านได้ทำดีที่สุดแล้วในทุกสิ่งทุกอย่างนี่คนละความหมายเลยทำดีที่สุดแล้วในทุกสิ่งทุกอย่างคือทำดีที่สุดแล้วในการใช้ความเชื่อในการพูดจาในการใช้ความรู้ในการกระตือรือร้นในการใช้ความรักของท่านแก่พวกเราทั้งหลายดังนั้นท่านจงทำดีที่สุดในการใช้พระคุณในการให้ หมายความว่าเรารับด้วยพระคุณเราก็ให้ด้วยพระคุณเขาไม่เขาไม่สมควรได้รับจากเราแต่เราให้อยู่ดีเพราะเป็นพระคุณ แล้วเขาไม่สมควรให้เราอยู่ดีแต่เขาให้เราพร้อมพระคุณแต่เมื่อเราจะให้ก็ให้มันดีที่สุด จะยกแก้วน้ำไปให้เขากินก็ให้มันดีที่สุดถ้าเราจะเทศนาสั่งสอนก็เทศนาให้ดีที่สุดแต่อ่านหนังสือภาษาไทยแล้วมันไม่ออกมาเป็นแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว ผมก็ต้องขออ้างข้อพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษให้เข้าใจจริงๆว่าที่จริงอาจารย์เปาโลบอกว่าทำให้ดีที่สุดในการใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่ทำเต็มที่นะครับหนึ่งเทสะโลนิกา บทที่สี่ข้อหนึ่งภาษาอังกฤษบอกว่า Finally then brethren we request and exhort you in the Lord Jesus that as you receive from us instruction as to how you ought to walk and please God just as you actually do walk that you excel still more พี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้เนื่องจากเราได้สอนท่านถึงวิธีดำเนินชีวิตซึ่งจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและท่านดำเนินอย่างนั้นอยู่แล้วเราจึงขอวิงวอนและเตือนสติท่าน ในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตให้ดียิ่งขึ้น พระคัมภีร์บอกดำเนินชีวิตให้ดียิ่งขึ้นภาษาอังกฤษบอกว่า จงทำดีที่สุด อย่างยอดเยี่ยมมากกว่าเดิมเสียอีก เห็นไหมครับภาษาไทยแปลมาบอกว่าแค่ดำเนินชีวิตให้ดียิ่งขึ้นแต่ที่จริง ภาษาอังกฤษที่บอกว่า excel เนี่ยมันลึกกว่าแค่ทำดียิ่งขึ้นคือทำให้ดีที่สุดเต็มกำลัง ให้มากกว่าเดิมซะอีก นะครับ ไม่ผิดอะไรที่เรารู้ พระวจนะแล้วเราทำดีที่สุดให้แก่พระเจ้าร้องเพลงให้ดีที่สุดตีกลองให้ดีที่สุดเทศนาให้ดีที่สุดไม่ได้ผิดอะไรนะครับหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบบอกว่า For indeed you do practice it toward all the brethren who are in all Macedonia, but we urge you brethren to excel still more. ภาษา ไทยบอกว่าความจริงท่านได้ประพฤติต่อพี่น้องทุกคนทั่วแคว้นมาซิโดเนียเช่นนั้นอยู่แต่พี่น้องขอให้ท่านทำอย่างนี้มากขึ้นอีก แปลออกมาแล้ว มันขาดไปอ่ะ แต่ขอร้องให้ท่านทำให้ดีที่สุดเต็มความสามารถของท่านมากกว่าเดิมซะอีก Excel คือทำดีที่สุดเลย ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ทำแบบเต็มกำลังเลยนะครับเห็นไหมครับว่า พี่พระเจ้านั้นอยากให้เราให้สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตเราให้แก่พระเจ้าเมื่อกี้ผมกำลัง ที่ออกมาช้าเพราะผมกำลังตรวจอีเมลเพราะว่าที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมจำเป็นต้องตรวจอีเมลเพราะกำลังเร่งทำคำสอนเป็นภาษาเยอรมันให้มากที่สุดที่จะมากได้ แล้วปรากฏว่าสองคนแปลออกมา ผมกำลังใช้คนสองคนแปลภาษาเยอรมันให้ผมคนหนึ่งอยู่ที่เยอรมันอีกคนหนึ่งอยู่อเมริกาแปลออกมาเนี่ยคำบอกว่า ค่านิยมเนี่ยคนหนึ่งใช้ภาษาเยอรมันคำหนึ่งอีกคนหนึ่งใช้อีกคำหนึ่งผมอ่านแล้วผมก็งงเพราะว่าผมไม่ใช่ชาวเยอรมันผมเลยต้องอีเมลไปหา นักแปลเนี่ยบอกว่าอยากถามว่าคำไหนมันถูก และหลังจากนั้นเขาก็ตอบมา แล้วผมก็เขียนไปบรรทัดสุดท้ายบอกว่า อาจารย์เฮลมุตครับ ผมอยากทำคำสอนให้คนเยอรมันดีที่สุดดังนั้นผมถึง สนใจรายละเอียดมากๆเลยว่าทำไมคุณใช้คำพูดนี้ทำอีกคนหนึ่งใช้อีกคำอีกพูดอีกคนผมอยากจะให้มันแปลออกมาถูกต้องที่สุดที่จะถูกได้คือหัวใจเราคืออยากทำให้มันดีที่สุดเลยให้แก่พระเจ้าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้มันสุดความสามารถดีที่สุดที่จะมากได้นะครับ เราควรจะให้กำลังของเราความคิดของเราอะไรต่างๆให้ดีที่สุดในการรับใช้พระเจ้านะครับ ในหนังสือฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหกบอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระเยซูพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเริ่มต้นทำการดีในชีวิตของเราเราก็ทำการดีให้พระเจ้าดีที่สุดแต่ผู้ที่ทำให้สำเร็จคือใครครับ ไม่ใช่ตัวเรานะครับคือพระเจ้า ดังนั้น ตอนนี้ผมจะมาถึงโจทย์ละจะตอบว่าไง แน่นอนพระเจ้าหนุนใจว่าให้เราทำดีที่สุดและทำดีขึ้นเรื่อยๆสุดกำลังความสามารถให้แก่พระเจ้า แต่ว่าในการทำดีที่สุดของเรานั้นเราก็ยังทำพลาด เพราะเรามีจุดอ่อนแอในชีวิต เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้หมดทุกอย่าง เราไม่สามารถที่จะด้วยกำลังของเราเองชนะทุกเรื่อง ฟังดีๆนะครับ ให้ผมเทศสุดความสามารถยังไง มันก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบหน้าผม และไม่อยากฟังผม ให้ผมทำสุดความสามารถยังไงก็จะมีฝรั่งบางคนในโบสถ์ผมไม่ชอบผมและออกไปอยู่กับฝรั่งนักเทศเป็นนักเทศภาษาฝรั่งเป็นพูด ไม่มี accent เพราะว่าถึงทำดีที่สุดยังไงผมก็ยังมีจุดอ่อนในชีวิต และผมก็ไม่สมบูรณ์เพราะผมไม่ใช่พระเยซู ดังนั้น จุดในการรับใช้ก็คือในที่สุดแม้ว่าเราทำดีที่สุด หาข้อมูลให้มากที่สุด ฝึกกีตาร์ให้มันดีที่สุดอยู่บ้านฝึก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 ฟัง YouTube คำ เพลงที่เขาจะเล่นเนี่ย ให้มันเล่นให้มันเป๋งที่สุดเลยแต่ยังไงก็ตาม เราก็ยังไม่สามารถเป็นเหมือนพระเจ้าได้คือเรามีจุดอ่อนในชีวิต แต่ว่าเราอยากทำดีที่สุด ขณะที่เราทำดีที่สุดนะครับหัวใจเราต้องคิดอย่างนี้นะครับเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ มันมีจุดพลาดได้ สอง ผู้ที่ทำงานของเราให้สำเร็จทำให้งานที่เราทำสำเร็จและเกิดผลไม่ใช่เรา แต่เป็นพระเจ้า คือเรายกให้พระเจ้าหมดเลย แล้วขณะที่เราทำดีที่สุดขอให้พระเจ้าช่วยเราในส่วนที่เหลือให้เกิดผลมากที่สุดที่จะมากได้ พระเจ้าถึงบอกว่าจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์พระองค์ผู้เริ่มการดีในเราจะทำงานนั้นให้สำเร็จผ่านชีวิตของเรา และเกียรตินั้นเป็นของใคร เป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเราเองผมเห็นผู้รับใช้ในโลกหลายคน ที่เริ่มต้นก็ดีดี งานของพระเจ้าก็ไปเขาทำดีเขามีการเจิมมาก สิบปีให้หลังล้ม แล้วเริ่ม หลงหายไปจากทางของพระเจ้า ผมมีสมาชิกคนหนึ่งที่โบสถ์บอกว่าตอนไปโบสถ์นั้นน่ะตอนแรกๆนะโอ้โหนักเทศเทศดีมากเลยคำเทศนี่มันเป๊ะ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  สิบปีให้หลังนะครับ รูปพระเยซูเอาออกจากผนัง ติดรูปตัวเองกับภรรยาเต็มห้องเลย คือตอนนี้ นี่ดูสิโบสถ์นี้สำเร็จเพราะฉัน ฉันเก่งฉันมีการเจิมฉันเทศเก่งตอนนี้กลายเป็นเขาละ แล้วตอนหลังก็มาเก็บเงินเก็บทองมาสร้างฐานะตัวเองคือกลายเป็นว่าโบสถ์เนี่ยเขาสร้างแล้วไม่ใช่พระเยซูสร้างผมอยากจะเตือนใจนะครับว่าไม่ใช่เราสร้างพระเยซูเป็นผู้สร้าง เราควรที่จะ ถวายเกียรติให้พระเจ้าบางทีผมถึงเห็นนะพระเจ้าต้องตีนักเทศบางคนให้ล้มลง เพื่อจะได้ให้เขาถ่อมใจแล้วเลิกคิดว่าเขาเก่ง อยากหนุนใจจริงๆเราต้องเป็นผู้รับใช้ที่อยู่บนหัวเข่าอยู่ตลอดเวลาอธิษฐานให้เกียรติกับพระเจ้าแล้วพึ่งพาพระเจ้าเพราะเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้เรามีจุดอ่อนในชีวิตเราต้องพึ่งพาไอ้จุดอ่อนที่เรามีเนี่ยให้พระเจ้าช่วยเราในส่วนที่เหลือ สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้าถึงข้อสิบผมจะอ่านเป็นภาษาไทยให้ฟังบอกว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เหตุเพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอและในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความยากลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น พี่น้องครับ ในความอ่อนแอของเราที่เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นั้น พระเจ้ามีพระคุณให้แก่เรา ให้เราเป็นคนที่พึ่งพระคุณดีไหมครับ ในการรับใช้ของผมหลังๆนี่ผมเพิ่งแบ่งปันให้อาจารย์บางคนฟังในห้องนี้บอกว่า หลังๆนี่ผมเริ่มฝึกที่จะใช้ความเชื่อในการอธิษฐานมากขึ้นให้เห็นการอัศจรรย์ และหลายครั้งที่เจอปัญหาในโบสถ์ของผมเองบ้างหรือเจอปัญหาส่วนตัวบ้างเนี่ย ผมเจอสถานการณ์ที่มันดูเหมือนกับเป็นไปไม่ได้เลย ที่ จะชนะ มันดูแลสิ้นหวังจริงๆนะครับว่าจะชนะ แล้วพระเจ้าก็เตือนใจผมบอกว่า จำได้ไหมกษัตริย์ดาวิดบอกว่า กษัตริย์ขณะที่ดาวิดตอนนี้ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ยืนอยู่ต่อหน้าโกไลแอท แล้วบอกว่าแม้ว่าเจ้าจะเป็นยักษ์เนี่ย แต่ที่ผ่านมาเนี่ย พระเจ้าช่วยฉันออกจาก อุ้งมือของสิงโต และสิงสาราสัตว์พระเจ้าช่วยฉันทุกครั้ง แล้ววันนี้พระเจ้าจะช่วยฉันอีก จำคำพูดได้ไหมครับในหนังสือ พระคัมภีร์เก่า และพระเจ้าก็เตือนใจผมบอกว่าจำได้ไหม กองทัพใหญ่ที่มารบ พยายามจะเอาชนะ คนของพระเจ้าเนี่ยในยุคของเยโฮชาฟัต แม้ว่าดูในฝ่ายธรรมชาติเนี่ยเยโฮชาฟัตแพ้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พระเจ้าทำการชนะ ตั้งแต่ผมคิดถึงเรื่องสองเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็รู้ว่าผมมันมีจุดอ่อนแอผมไม่สามารถ บังคับ สมาชิกในโบสถ์ได้ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ทุกเรื่องผมทำส่วนของผมแล้วดีที่สุด ที่เหลือเนี่ยผมต้องพึ่งพระเจ้าเหมือนเยโฮชาฟัตละ ผมต้องพึ่งพระเจ้าเหมือนเหมือนไม่ใช่โกลแอทเหมือนดาวิดละ นะครับคือจะชนะครั้งนี้ก็โดยพระคุณของพระเจ้าแล้ว และที่ผ่านมาหลายเดือนนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตผมเนี่ยผมคุกเข่าผมก็อ้างเนี่ยเยโฮชาฟัต กับดาวิด แล้วผมก็เป็นผู้รับใช้เหมือนพวกเขาเนี่ยผมขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์ เปลี่ยนสถานการณ์ให้มันชนะให้ได้แม้ดูเหมือนชนะไม่ได้โอ้โหพี่น้องครับ สดๆร้อนๆเลยวันหนึ่งวันก่อนจะบินมานี่นะครับมีสมาชิกคนหนึ่งในโบสถ์ผมเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยจะชนะมาที่บ้านผมมาร้องไห้กอดอาจารย์ดาแล้วบอกว่าพระเจ้าทำการปลดปล่อยเขาออกมาจากปัญหาซึ่งผมดูแล้วผมช่วยไม่ได้จริงๆเลยให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยไม่ได้ผมทำดีที่สุดแล้วแต่พออธิษฐานขอพระคุณพระเจ้ามันกลับตาลปัตรเลยนะมันเหมือนกับหันหลังหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยผมกับอาจารย์ดามองหน้ากันบอกโอ้โห พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆทำการอัศจรรย์ให้แก่เราปลดปล่อยสมาชิกคนนี้ออกจากปัญหาในชีวิตของเขาได้อย่างอัศจรรย์นะครับ นี่นะครับผมอยากจะบอกให้พึ่งพาพระคุณ แล้วรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ช่วยเหลือเราได้จริงๆอย่าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่จะต้องไปให้คำปรึกษา จะต้องพยายามทำนู่นทำนี่มันไม่ใช่นะครับเป็นเพราะพระเจ้าช่วย เราทำดีที่สุดก็จริงแต่เรารู้ว่าเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ และผู้ที่ช่วยเราจริงๆก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกบอกว่า แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้นจะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่งและจะทรงทำให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เรากล่าวกับท่านแล้วพระวิญญาณจะเป็นผู้ช่วยเราผมถึงรักการฟื้นฟูเพราะถ้าเรายิ่งเต็มล้นพระวิญญาณเราจะไวต่อเสียงของพระวิญญาณ แม้แต่เวลาอธิษฐานนะครับผมบอกให้นะพอผมตัดสินใจกลับใจบอกจะไม่พึ่งพากำลังของตัวเองจะพึ่งพาการช่วยเหลือของพระเจ้าในเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้แต่ละเรื่องเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตแล้วหรือในคริสตจักรหรือการรับใช้เนี่ย เวลาแม้แต่คุกเข่าอธิษฐานนะครับขอพระวิญญาณบอกว่าจะอธิษฐานยังไงสำหรับเหตุการณ์ครั้งนั้น จะอธิษฐานมาจากพระวิญญาณเลยคืออธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆเลยและเป็นอธิษฐานเป็นภาษามนุษย์และบอกเลยว่าพระเจ้าบอกว่าพระวิญญาณบอกผมเลยอธิษฐานประโยคอย่างนี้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 แล้วมันจะสำเร็จ แล้วพระเจ้าจะฟังเจ้าโอ้โหแบบมันมากเลยครับผมก็อธิษฐานตามพระวิญญาณเลยแล้วมันสำเร็จจริงๆพระเจ้าพลิกเหตุการณ์จริงๆพระเจ้าช่วยเรา ดังนั้น ผู้นำเนี่ยต้องอธิษฐานมากๆตอนนี้อาจารย์ดากับผมเนี่ยกลับใจนะครับหลังจากเทศนาเรื่องสามีไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ที่แล้ว กลับใจเนี่ยเดี๋ยวนี้เราพอเจอหน้ากันในห้องครัวบ้างหรือว่าอยู่ในห้องเอ่อนอนของเราเรากำลังแต่งตัวหรืออะไรเนี่ยเราจะรีบเลยนี่นี่เพิ่งได้รับอีเมลมาคนนั้นมีปัญหาปุ๊บสองคนเราจะก้มหน้าอธิษฐานทันทีเลย เพื่อสมัยก่อนเราต่างคนต่างอธิษฐานเนี่ยเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งเดี๋ยวนี้ พระเจ้าบอกว่าสามีภรรยาอธิษฐานร่วมกัน พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเดี๋ยวนี้ผมอธิษฐานกับภรรยาเยอะขึ้นอาจจะไม่ได้มานั่งคุกเข่าอธิษฐานเพราะว่าเรายุ่งนะครับเราก็ใช้วิธีจับอย่างเงี้ยพออาจารย์ดากำลังผัดกับข้าวอยู่ผมเดินเข้าบ้านนี่นี่นี่ได้รับอีเมลก้มหน้าอธิษฐานกันเดี๋ยวนี้เลยปุ๊บเราอธิษฐานร่วมกันพระเจ้าตอบเลยนะครับเราต้องอธิษฐานมากขึ้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรานะครับสามีภรรยาต้องอธิษฐานร่วมกันเยอะๆนะครับ ยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าแต่คนโสดนี่ห้ามอ้างข้อนี้เพื่อโทรไปหาผู้หญิงนะครับ แหมฉันขออธิษฐานกับเธอหน่อยสิ นะหาเรื่องคุยด้วยยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าบอกว่า ดูที่พระเยซูเป็นตัวอย่าง พระเยซูเป็นตัวอย่างคือพระเยซูนี่นะครับแม้มีการเจิมอย่างไม่มีความจำกัด และจริงๆแล้วพระองค์เป็นพระเจ้านะ แต่พระเยซูเนี่ยทำทุกอย่างนะพึ่งพระบิดาหมดเลย พระองค์เนี่ยติดสนิทกับพระบิดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าบอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากจะได้ที่จะได้เห็นพระบิดาทำ เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทำสิ่งนั้นพระบุตรจะทำเหมือนกันโอ้โหพระบุตรนี่ พูดมาจากพระบิดาหมดเลย ทำทุกอย่างแต่ละก้าวเนี่ยพระบิดาบอกก้าวซ้ายก็ซ้าย ก้าวขวาก็ขวา คือพระองค์ทรงติดสนิทกับสวรรค์เนี่ยเป็นแบบเนื้อเดียวกันเลยตลอดเวลา ผมถึงชอบ บอกว่าสวรรค์เปิด Open heaven สวรรค์เปิดคือไม่ว่าสวรรค์ทำอะไรนะเราก้าวไปตามสวรรค์ตลอดเวลาโดยพระวิญญาณแล้วเราจะเห็นการอัศจรรย์เยอะมากเลย นะครับที่จริงไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายเลยนะครับคือชีวิตที่ดำเนินการดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าพึ่งพาพระคุณและติดสนิทกับสวรรค์จริงๆให้สวรรค์นำทางเรา นะครับแล้วมันจะเห็นการทะลุทะลวงผมหาภาษาไทยยากมากภาษาอังกฤษบอกว่า breakthroughs คำว่า breakthroughs เนี่ยแปลว่าทะลุทะลวงผ่านปัญหาออกไปชนะได้ ชนะมันไม่มีภาษาไทยอะคำนี้ breakthrough มีไหมฮะ ทะลุทะลวงใช่ไหมครับพระเจ้าที่จริงในพระคัมภีร์นะครับ พระเจ้ามีชื่อชื่อหนึ่งบอกว่า the angel of the breakthroughs พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการทะลุทะลวง เยโฮสวัต เยโฮสฟัตเกิดการทะลุทะลวงกษัตริย์ดาวิด เราต้องเป็นคนประเภทที่พึ่งพาพระคุณเห็นการทะลุทะลวงฝ่ายวิญญาณข้อสุดท้ายสุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงเจ็ดบอกว่าจงวางใจในพระเยโฮวาด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองเห็นไหมถึงแม้ว่าเราจะพยายามหาข้อมูลให้มากที่สุดถึงแม้ว่าเราจะทำดีที่สุดใช้ความสามารถสูงสุดที่จะเล่นกีตาร์ถึงแม้ว่าเราจะใช้ความสามารถสูงสุดในการตีกลองหรือเทศนาหรืออะไรก็ตามแต่พระเจ้าบอกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองเท่านั้น แต่จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าก็คือให้พระเจ้านำเราทุกเรื่อง ขณะที่เล่นกีตาร์ไปบนเวทีก็ให้พระองค์นำเรา อย่าทำด้วยกำลังของตัวเอง แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิธีของเจ้าราบรื่นอย่าคิดว่าตนมีปัญญาอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดมากนัก จงยำเกรงพระเยพระยาเวและจงหันจากความชั่วร้าย พี่น้องครับเราต้องดำเนินชีวิตอย่างนั้นจริงๆ คือติดสนิทพึ่งพาพระคุณ โดยมนุษย์สรุปทำดีที่สุดแต่ในความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์หรือใจของคนได้ ขณะที่เราทำดีที่สุด เราก็พึ่งพาพระคุณมากที่สุด ติดสนิทกับพระวิญญาณขอสวรรค์เปิดลงมาช่วยเราให้พระคุณของพระเจ้าเทลงมาและทำให้เกิดการทะลุทะลวงและเกิดชัยชนะในการรับใช้ได้ ถ้าพี่น้องทำอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่าการรับใช้ของพี่น้องจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ผมเชื่อว่าท่านจะเหนื่อยน้อยลง ไม่ต้องเช็ดน้ำตาไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องท้อใจ ไม่ต้องอยากยกธงขาวแต่จะวิ่งไปและเห็นการทะลุทะลวงทุกขั้นทุกตอน พระเจ้าจะให้ชัยชนะกับชีวิตของท่านและผมเชื่อว่าการรับใช้ของท่านนั้นจะสูงขึ้นกว่าเดิมและเห็นความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม อยากหนุนใจพี่น้องในคำแนะนำในการรับใช้วันนี้นะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์ทรง เตือนใจผู้รับใช้ของพระองค์ที่ฟังคำสอนนี้ทุกคน ขอพระเจ้าเมตตาหนุนใจเขาสอนเขาในการดำเนินชีวิตที่ทอมใจแม้ว่าเขาจะทำดีที่สุดแต่ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วยเหลือเขาและเขาเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระคุณและความโปรดปรานของพระเจ้าให้เขาเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นที่เขาจะดำเนินชีวิตที่พึ่งพระบิดาตลอดเวลาไม่ว่าจะกระทำอะไรหรือจะพูดอะไรก็ตามขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องขอพระองค์ใช้พี่น้อง ยกพี่น้องให้สูงขึ้นฝ่ายวิญญาณและเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน สรรเสริญพระเจ้าครับ
ขอบคุณมากครับ ที่ฟังคำสอนนี้ผมและอาจารย์ดารักพี่น้องมากและอธิษฐานเผื่อพี่น้องเป็นประจำขอพระคุณของพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องนะครับและอยากจะหนุนใจจริงๆให้นำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิตและพี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์เห็นความโปรดปรานของพระเจ้าและรางวัลจากสวรรค์พี่น้องครับผมอธิษฐานให้พี่น้องได้รับการอัศจรรย์และสวรรค์เปิดออกให้แก่พี่น้องนะครับและพบกันในคำสอนครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ